แล้วเขาดูยังไงถึงตัดได้
เออแหมวิธีดูก็ดูผิวดูอะไรหลายอย่างฮะ
อ๋อ ดูว่า
ผมก็ไม่ค่อย
ลักษณะไหนแก่แล้วพร้อมตัดอะไรอย่างเงี้ยสังเกตยังไง
อ่านั่นนะเขาจะดูจากร่องน้ำ
อ๋อ
ดูจากลักษณะแล้วก็ถ้าสวนจริง ๆ เนี่ยบางทีเขารู้ว่าเริ่มบานประมาณช่วงไหนอะไรไว้ประมาณร้อยสิบวันอะไรเงี้ยมันจะดูประกอบกันนะหลายวิธี
อ้าวเมทีลองรับไหม
ห่างๆหน่อยเดี๋ยวลูกหลงไม่เอาครับ
ไม่ ไม่ลองรับไหมใครจะลองรับบ้าง
อ่าใคร
เดี๋ยวไม่คุ้ม
ลองก็เตรียมหนีทางหนีทีไล่แล้วคนไม่เคยรับอ่ะ
ไม่คุ้มค่ายา
ผมพร้อม ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีมังคุดหรือว่าลองกองผมลองรับได้อยู่ทุเรียนไม่เอาอะ
เมื่อก่อนก็ทั้งดีดทั้งโอ้
เออกว่าจะได้กว่าจะได้ลูกเนอะ
สารพัด เราเองเราเองยังดูไม่ค่อยจะออกเลย
ทรงพวกนี้ยังส่งออกไม่ได้
คือคือ
เอาเร็วใครรับได้ก็ให้เลยเร็ว
เดี๋ยวนี้เขารูปทรงเขาไม่เขาดูที่น้ำหนัก
เอาให้เลย
อ๋อ ก็ไม่ดูรูปทรง
อ่า
ยังนึกว่ารูปทรง
เขาดูที่น้ำหนัก
คือเอ่อมัน
ถ้าอย่างนี้อย่างนี้อาจจะไม่ได้ เพราะว่ามันเบี้ยวมากไป
ลูกแดง
คือมันจะมีไซส์มี
แล้วดูที่ขนาดขนาดละ
ใหญ่เกินไปเขาก็ไม่เอา
เอา
ประมาณสองสามโลสาม
ไอ
สาม
โล
ไอไออย่างนี้ไม่เอา
โล ก็ก็ปัดหางเป็นหาง
เอา
ไม่เอาเพราะอะไร
เอา
อะไร
ฮะ
มันไม่ได้ขนาดเลย
ไปเลย
อ่ะ
ป้าเมื่อกี้
ว้ายตายห่า
ตามเราเลย
เก่งนะเก่งเก่ง
ทีเขาจะดูดูที่ขนาด
ไหนไหนเอาเอา
เจ๋งเขาบอกให้ให้เธอรับได้เอาไปเลย
เหรอ
น่ารับนะ
เดี๋ยวจะลองดู
รู้วิธีการรับรู้วิธีการ
ไหนดูซิ
เอา
รับ
อ่าหนึ่งสองสาม
ฮึบเห็นไหม
รับแต่มือเปล่าอ่ะเมืองนนท์รับด้วยมือเปล่าอ่ะ
อ๋อมันติดกระสอบนี้แล้ว
อ๋อใช่ไหม
สมัย สมัยก่อน ผมเด็กๆเนี่ยพ่อก็ตัด ระบบนี้ยังไม่มี
อ๋อ
ใช้วิธีตัดแล้วก็มีเชือก
ห้อยมา
ห้อยลงมาแล้ว
ช้า
เออเอาเอาเชือกเกี่ยวเกี่ยวงวง
ก็คอยรับช้า อ่าเกี่ยวงวงแล้วก็ลงมาเกี่ยวงวงลงมา
อันนี้ต้องส่งสัญญาณบ่อยๆใช่ไหมคะ
แล้วใครเป็น
อ่า
คน
เริ่มคล่องแล้ว
นี่เขารู้
คิดค้นว่าใช้กระสอบ
ต้องจับ
เออก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
รับ เออ
เริ่มของมันเริ่มเยอะเริ่มมันเสียเวลา
คือ คือเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาตัดทุเรียนกันไม่เป็น
อ่า
ไม่มีการตัดทุเรียนพูดง่ายๆ
ให้มันร่วง
ปล่อยทุเรียนหล่นอย่างเดียว
ก่อน
อ๋อ
ยิ่งทุเรียนโบราณอ่ะต้นโอ้โหสูงใหญ่โต
เออ ปล่อยหล่นอย่างเดียว แล้วก็มาขายกิน
ใครใครเดินผ่านแล้วมันหล่นก็ซวย
เออ
เออดูเด็กป่ามจะลงกลางคืนเช้าเก็บอะไรตุน
แล้วแล้วตอนตอนหลังมันเป็นมายังไงไม่รู้ว่า เออ ให้มันมีการมีพอมีการตัด
ให้มันห่างหน่อยเฮียนั่นเออ
เพราะ
มีการ
นี่ไงมันมาแล้วล่วง
ว่า
อันนี้เขาเรียกว่าทุเรียน
หมอนทองฮะ
ไอ้หมอนทอง
หมอนทอง
หมอนทอง
หมอนทอง อีกต้นนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สิบกว่าปีอะฮะ
น้อยแสดงว่ายัง
ที่นี่น้ำไม่มีการท่วมเนาะ
ไม่ท่วมฮะ
โอ้นี่โชคดี
ดีโชคดีมากสวนไม้
สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วมั้งต้นเนี้ย
ใช้ยาไหมคะอ้าวเธอส่งลงไปที่หน้าเขาเดี๋ยวพี่ให้ห้าร้อยป่ะ
เขาหลบทันนะโยนตรงโยนตรงไหนเขาก็รับได้ฮะ
ค่ารักษาแผล
เฮ้ยแต่ก่อนนี่เขามงใส่นี่เลยนะ ไม่ต้องจำนี้หรอก
เออ
เออ
ปั๊บนี่เลยดี
และไอ้ไอ้ไอ้ต้นที่ยังมีพวงมณีอยู่ไม่มีละ ที่มีลูกค้างอยู่
จะดูเออ จะดู
ทางมันมีลูกต้นเล็กๆด้านหน้ามี.